กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนอ่ะสบายดีปะลุงก่อน สบายดีปะลุง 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 คอยตานหน่อยซื้อออโต้เด้อปะลุง ออโต้ได้จักปีละลูก ออโต้ได้ปีเจ็ดเดือน ออโต้นะ ออโต้เป็นผู้บ่าวแล้วออโต้หู้ความแพงแม่บ่ แพงแม่บ่ มาหอมแม่มาหอมแม่มาหอมแม่ให้ปลาลุงเบิ่งอะแพงแม่ไว้ แพงแม่ให้ปลาลุงเบิ่งอะแพงแม่พี่แพงแก้มแม่พี่แพงแก้มแม่ นี่แพงแก้มนี่ไหม อายบ่หึ อายพี่น้องเอ้ยเห็นกล่องเลยอาย สบายดีป่าลุง ออโต้เป็นคนขี้ดื้อเด้อป่าลุงเด้อ ออโต้กะปีปลายพี่น้องสิเก้าเขาสองปี เดือนสิบเดือนสิบวันที่สิบสี่พอดีสองปีเลย สิบสี่หรือสิบหกเรื่องของบุตรีแล้วกัน อันยังวะ อากุ้ยนอนสบายแท้อย่าให้พูดให้คันบ่คันไม่ใช่ คันสงสัยหมดกัดพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีปะลุงให้แม่เบิ่งแน่สบายดีปะลุงสบายดีหล่อๆไว้ หวงหวง หวงผ้าห่มเพิ่นนี่พี่น้องของหักของหวงเพิ่น หวงที่สุดก็คือผ้าห่มต่อมาก็เป็นเสื้อผ้า เป็นพวกเต้าหนอกเต้านมหวงหมด บ่ได้ถ่ายเออบ่ได้ถ่ายป้าลุงบ่ได้ถ่ายออโต้ให้ป้าลุงเบิ่งเพิ่นเลยได้นี่นะ ออโต้ใหญ่เป็นบ่าวแล้วออโต้ยิ้มหวานให้ป้าลุงเลยยิ้มหวานลูกเออยิ้มหวานแน่ยิ้มหวานป้าลุงยิ้มยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งไว้ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งอ่ะแพงแม่ให้ป้าลุงเบิ่งก็ได้ไว้ ยายอมเสืออายจนอมเสือแล้วบ่นี่นะ อันน่ะ โอ้ยอายอีกลูกข่อยนะลูกข่อยอายแท้ อย่าโจกนะอย่าโจกนะ
มันสิเละ
เค้กมะพร้าวโอ้ยจะแสบเด้ แสบเด้
เบียนะ
ป้า หอมขนาดอร่อยดมดูเลยหอ
หอม
มดมดูหอมบ่โอ้หอม
<laughs> จกแล้ว <laughs> จกแล้ว
อย่าแห้งลูกก่อนลูกบ่ไหว
หอมหอมบ่แบ่งหอมบ่แบ่งโอ้ยหอมอ่ะหอมบ่หอมบ่โอ้ยอย่าอย่าอย่า
แม่ปักนะ
เห็นได้ลูกเห็นได้กินลูกละ
หยุดหยุดหยุด
อันเห็นได้ถูหญ้าก่อนลูกถูหญ้าก่อน
เดี๋ยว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  เออสิ สิไป
เธอจะกินหนังหมูข้าว
ถูหญ้าก่อนลูก
มันสิไปมันเป่ามันสิกินแต่น้องไก่ที่หอดวันเกิดมาเลยมันมันจึงเป่าเป็นนี่ เนาะตัวเนาะ
เออ
ไป
ซื้อมากินซื่อๆพี่น้องอันนี้บ่ได้มีหยังหรอก
เออ
ซื้อมาให้ตู้
ซื้อมาให้เอาตัวกิน
อือ
โตเปล่าเป็นยุ
แล้วสิเฮียนให้ auto เป่าเนาะ ใกล้สิฮอดสองปีเด้พี่น้อง
อ่าเป่าเลยสู้นั่นแหละ
เดี๋ยวพ่อเอ้ยลูกข่อยคือเป่าเป็นวะ
เป่าเลยเป่า
มีเอาตบมือมี Happy birthday to you
เป่าลูกเป่า เดออโต้เป่าเป่าเป่าไว้เพียง
เปล่า
ต
เป่า
อ้าว
ตบมือแบงค์
เป่าเป่าไว้เลยเป่าลูก
ตบมือห้องเพลง
โอ้ ยเอาโต้เป่าโต้เป่ามานี่ โอ้ เอาเป่าเป่าเป่าเออโอ้เอาเป่าไหมเป่าไหมเป่าไหมเป่าเลยไหมโอ้ยเป่าหลักเป่าแห้ง
ลม
เออ
อีกร้อยโอ้
เออ
ย
ตบมือมานี่
ตบมือตบมือ
ตบมือมานี่
ตบมือ
จะไฟเลย
ตบมือ
มามาให้น้องเป่าอีกไว้
ไป
ซ่อมซ่อมซ่อม
เอาให้ไป
ไป
เต่าเป่าได้
เอามาให้น้องให้น้องเป่าอีกเออใส่กินอยู่ใส่กินอยู่
ฟัง
เออ
ชอบไหว้ลูก ห้ามเก่งบางห้ามคนเก่ง
เอา Happy birthday ออ
เปล่าเปล่า
เออเออ
โต้โอ้ เอาเป่าอีกเป่าอีก
ไป
โอ้
อืม
เอาเป่าอีกเป่าอีกโอ้
เออไปอีก เออตบมือ
คือเป่าเป็นวะ
เฮ้ยอยากกินแล้ว
สิเป่าอีกบ่หรือสิกิน
เอา
ออโต้อยากกินแล้ว
สิเป่าอีกบ่อ่ะเป่าให้อีกอยากเป่าอีกอ่ะอยากเป่าอีกเป่าอีกวันหนึ่งเนาะเดี๋ยวจึงกินเนาะ โอ้โห
เอาเอาสองดอกกับพ่อเลย
เอาละ เอาเป่าเป่าเอาเป่าเป่าเออเอาเป่าได้ลูกเป่าเออ
เออ
เออ
เออตบมือตบมือ
เก่ง
แบงค์มีเอาไหมไว้
เอา
กินเลยแบบนี้กิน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 แบบนี้เอากินกิน ไปกองมานี่กองมานี่
อุ้ยโบ
เออเออจะเอาให้กิน
อย่าพาลูกเห็ดยังได้เอาลูกเห็ดยังได้เอานั่นนะเห็ดยังได้
ถู
เออ
เอา
ถูอะไรแล้ว
อะไรเอาออกได้เลยวะ
บ่ต้องหรอก
บ่มันได้สิตัดได้
โบ
มึงน้องออกเลยนะเบิ่งเบิ่งอย่าพาแม่มึงก่อน มันต้องมีบอลนี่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 บอลจอด
มีดด้วยซะ มีดด้วยซะ
เออนี่ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ
โบ
อสิได้กินอยู่ลูก
ขยาน
เฮ็ดที่หัวได้หามเลย
ยานแห้ง โบขยาน
ปับปับปับ
มืออยากอยากออโต้เลย
เบิ่งให้เอาโตก่อนหมูเนาะอืมเบิ่ง
ถูจ้าเลยถูจ้า
พี่จ้าไว้
ถูจ้าเอา ถูจ้าเร็ว
ข้างโต๊ะบ่
อ่ะโตกินบุหมดก่อนจ้าจ้านี่ไปลอยไป
เอาจานไปเลย
อ้า วของออโต
แบงค์มีมานี่ดู
้ป้ามันเห็ดโห
เออ
ว่าบางใหญ่เลย
เอาได้ไหมเลย
หานิ้วมันเห็ดเลย
ร้อย
แป้งยานี่
ร้อยกินเค้กกินผักได้ลูก
อืมแบบแบบแบบ
ป้าท่าดู เปื่อนมือเลย ป้า
อ้าว
นี่นี่พี่แห้งพี่จัน คือนี่ว่าเลียถวยเลียบวง
อยู่เพื่อนควง
ป้าดิแม่
ก่อนยังพันเนี่ย ก่อนยังพันเนี่ย
เก้าสิบพัน
อืม
ตัวธรรมดาน่ะเจ็ดเจ็ดสิบ
อันต้น เขาอีลอยคือนี่ว่าก็ละเซ
วันละแสนธรรมดา
ก้อนไงบ่
ก็ใหญ่กว่านี้
อืม
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
อ่าอันนี้มันเป็นเค้กมะพร้าวเด้ มันอาจจะแพงกว่าตัวเค้กอันนั้น
ป้าโตโหสองมือแล้ววันนี้
สิบนิ้ว
สิบนิ้ว
สองเบื้องเลยนะ
สิบนิ้วแล้วออโต้
สองเบื้อง
ป้อน
เอาเลยนี่
เออเต็มเสือเลยบัดแท้เสือไปเลย
ไปเอามาอีกรอบไปเอามาหลายๆในลูกจานน่ะ
ออโต้เห็ดผัก
เอามาหลายๆหน่อยไหมเอามาหลายๆนี่
มีเอาลูกจานไหม
ป้าบาทนี่ อุกโหลดมาเห็นนั่นนี่
อืม เอามาสองสามอันผู้ละอันเลย
เดี๋ยวไปเอาเอาหายไอ้แบงก์ก็ไปที่นี่
ป้า โหลดอุกโหลดเห็นนั่นนี่
แบ่งไหลไม้ลูก ไหลไม้นี่อืม
เอ๊ะดำเบ้อ
ดำดำ
เป๊ะ
ปืนมาดำกับปืนได้ดำ
<laughs>
ลืมซีนะลูก
เพื่อนแล้วก็
เอามือมาใส่
อ่ะไอ้แบงค์นี่กับอีร้อยเนี่ย
อ้ายจิว่าเสร็จเลย
อืมบุญ
โอ้ยย่านมันนั่นบ่มันเป็นหยังดอก มันเปื้อนสื่อกระเซ็ดออกได้
มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่มาเบิ่งดูย่างมา ย่างมาเขากล้องนะลูก
<laughs> หนวดตาตาอะไรวะเนี่ย
หัวเด้
เอากินลูกกิน
เอากินนี่นี่นี่กินตัวเก่านี่
กินลูกกินกินไว้
ป้าบานบ่อาบน้ำ
เออ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่
นะ
ของของ
อืม
แมนยูของเฮานี่
เออเอาลูกลูก
เออเอาลูก นี่นี่นี่เอาตัวนี้ลูกเจ้าเอาตัวนี้ตัวนี้
เอาโตนมากินครีมเหรอ
นี่นี่ร้อยของเจ้านี่ลูกนี่นี่เอาตัวนี้ เบอร์เบอร์อย่าเผาบักให้หน่อยนี่ก็พอบักให้หน่อย
เรื่องเรียนเรียนได้
อามี่
เฮาบ่กิน
เอาไปยัง บ่อยาก
โอ้ยทาตัวทาตัว
ป้า
อ่ะแม่กินบ่
ไปไหน มาพี่มาพี่เจ้าสองคนนะ
มีผู้เล่นน้ำมาเนี่ย
ลูกเขาอิ่มแล้วก็จะไปหาเนาะ
อืมอิ่มแล้ว
อะไรลูก ฮะ ฮะ
ไปอิ่มเลยเด้ขอไปหายแล้วบัดนี้
ป้ามากินอีกไหม มากินเค้กอีกไหม
ว่าแล้วมันสิไอ
มาพี่มาพี่มากินเค้กอีกไหมมาพี่ไหม มาพี่ไหม มาพี่ไหมเขาบังหลายพี่ไหม
เอาลูกอ่ะเอาเอาไปไว้เลย
น้ำไม่เด้อ
แม่เอาบัวมาให้แม่หน่อยเด้อ
เจ๊
ได้บ่วงนี่นะนี่
นี่นะบ่
เออ
แม่
เสียวยังไรเอาตัวเก่าดีกว่า
ฮะ
เจ๊
เอามาโลดแม่งเอามาโลดตัวเก่าใส่ตัวเก่านะ
มาให้แม่มาเออ
เอาไปให้อีแม่อีนาง
อันนี้เอาไว้ตู้เย็นนี่ไว้ให้น้องมื้ออื่นเนี่ย นี่นี่ ไว้ตู้เย็นเด้อ
เอามาบ่วงนะ เอามาเบิดนะบ่วงตัวใดมีบ่วง เอ้ย
ไปแล้ว
ตัวนี้เรื่องไพ่ตัวอะไร
ของอีแม่
อาจจะไปเอาไว้
ตัวนั้นเนี่ย
อีแม่กับอานาเนี่ยอันนี้ไปกินพุ่นอ่ะ
คนละจานบ่ เอา
ไหว
ให้ตักแบกให้ร้อยไง
เอาอยู่บ่ร้อย
พาพี่มานะพาร้านมานั่งพี่แม่
แลนมั่วแล้วบัดนี้
เอาบ่วงมาแน่แบงค์เอาบ่วงมาแน่สามสี่บ่วง
นี่ลูก
อู้อาบน้ำโลดบาทนี่โหไม่ธรรมดาอ่ะเฮ้ยสิตาให้ร้อยอีกมั้ยร้อย
ร้อยอิ่มบ่อิ่มบ่
มาร้อย
ตักมาลมจริงกับมาทำ
กันหวังมันน่ะ
อ่ะลูกอ่ะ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  เอาโต้ พี่นะแม่พี่ลูก กินบ่
แซ่บบ่ลูก นี่โต๊ะแซ่บบ่นี่นี่นี่
อย่าให้มันกินไรครีมมันสิไอ
บ่กินบ่กินบ่ได้บ่
มันสิไออย่าให้มันกินไร
บ่ข่อยสิกินบ่ได้บ่
กินโลดจ้ะ
แน่
อ่ะคือว่าโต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 ว่าเขาก็จะใช่ว่าเขา
ยิ้มได้
โน่จ้ะโน่
ให้มันกินมันอันแป้ง
อ่ะลูกอ่ะ
เป็นอะไรหมดก่อนหนึ่งเลยอาบน้ำบ่ปะ
อ่ะลูกอ่ะ
ไปกินก่อนจะจึงไปอาบน้ำอุ้มบ่ได้ได้นะเนี่ยสภาพแบบนี้นะ
โต้ย พี่พี่
ตะกี้คือคือหมักแต่เมื่อคืนนี่โอ้ย
เอามันกินหมดก่อนหนึ่งคนเดียวมัน
บ่
อือสิบ่มากแล้วมัน
มันก็อิ่มเลยเนาะ
ก่อนสามอีโลได้มันกินก่อนหนึ่ง
บาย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  บายบายแม่พูบายบายแม่พู เออ
จุ๊บความลูก
ไปอาบน้ำไป
จุ๊บเออ
สภาพ
มุนมัดน่ะเปื่อนๆนะ
เออไปไปอาบน้ำไป ไปแม่ไปอาบน้ำให้ไปแม่ไปอาบน้ำให้ไป
อาบน้ำ ไปแล้วพี่น้อง
ไปย่างย่างแม่อู้อู้บ่ได้
บอกกันใหม่ขึ้นมาได้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไหม
สบายดีเด้อพี่น้องมานั่งกินเค้ก